ใครอ่ะ
เฮ้ย ผมเป็นใคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ๆวันนี้แสงเดือนก็มาน้ำตกนะคะ ที่มากับพี่แฝดวันก่อน แต่วันนี้เรามาคนเดียวนะ ซึ่งพี่แฝดเขาไม่ว่างมาด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเดินไปที่น้ำตกกัน ซึ่งเป็นน้ำตกที่น้ำตกเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็พอแบบบรรเทาได้อยู่เนาะ เราก็เดินไปที่น้ำตกกันนะฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ หวังว่าพี่ๆ FC คงจะดูนะคะเมื่อไม่มีพี่แฝดเนาะแล้วก็สลับปะปนกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างลำธารข้างน้ำตกกันเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเฮ้ยเหมือนเจอรองเท้าใครอ่ะ นี่ระหว่างทางมา เจอรองเท้าอุ้ย นี่เหมือนเป็นรองเท้าเดินป่าเหรอ นี่ วันก่อนที่มากับพี่แฝดยังไม่เจอเลยนะ แต่วันนี้ดันมาเจอรองเท้า คู่นี้ วางไว้อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะ ไม่รู้ว่าดูรอบๆก่อนว่า มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เพราะว่าวันก่อนมากับพี่แฝดยังไม่เจอรองเท้านะ แต่มาวันนี้ดันเจอ อากาศเย็น วันก่อนมากับพี่แฝดที่นี่นะคะ วันนี้มาคนเดียวจ้า พี่แฝดไม่มา อากาศดีมาก อากาศดีมาก ก็คือมาเจออากาศแบบนี้แล้วแบบ ฮีลใจได้ดีมากพี่ บอกเลยว่า ไม่ได้มาเจออะไรแบบนี้บ่อยๆ สดชื่นมาก แล้วก็อากาศดีเย็น เมื่อกี้อยู่ ในบ้านเนี่ยร้อนมากนะ ก็เลยออกมา หาที่นั่งเล่น ในบ้านร้อนมาก ก็เลยมาหา ลมเย็นๆนั่ง สถานที่ สวยๆ มาผ่อนคลายชิลๆนะคะ อบอ้าวเลยทีเดียว เมื่อกี้ระหว่างขับรถมาเนี่ยที่แสงแดดมันร้อนมากๆนะ แล้วพอมาได้ครึ่งนึงมาถึงที่นี่เนี่ย อากาศเปลี่ยนเลยอะเหมือนอยู่คนละขั้วโลกเลย แต่มันเย็นจริงๆที่นี่มันอากาศดีมาก ธรรมชาติบำบัด มันฮีลใจได้ดีนะคะที่ใครที่แบบ เครียดหรือมีความแบบไม่สบายใจมานั่งป่าเนี่ยมันก็แบบ ฮีลใจเราได้ดีนะ เหมือนเห็นคนเดินไปเดินมา เดี๋ยวเราไปดู ข้างล่างกันต่อ เหมือนมีร่องรอยของการมาก่อไฟนะพี่ๆ หรือว่ามีคนมาแถวนี้หรือเปล่า นั่งตรงนี้แหละ ระหว่างที่กำลังจะนั่งนะ ก็เจอสิ่งนี้นะคะ นี่ มันคือผ้าหรืออะไรอะของใครอะ หรือว่ามีคนมานอนอยู่แถวนี้หรือว่ามีคนมา อยู่แถวนี้พี่ คาดว่าน่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ เพราะว่ามีทั้ง กันก่อไฟกันจุดไฟนะพี่ๆ แล้วก็มาเห็นผ้าของใครก็ไม่รู้ เดินมาฝั่งโน้นก็มีไฟ ร่องรอยของการก่อไฟ อากาศดีอยู่ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีมากๆ แต่ก็เริ่มกลัวแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนเนาะ มีร่องรอยของการจุดเทียนด้วยพี่ มีคนมาจุดเทียนตรงนี้ ใครอ่ะ มีคนมาจุดเทียนตรงนี้นะ มีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า เพราะว่ามีร่องรอยของการจุดเทียนการก่อไฟแล้วก็มีผ้าอยู่ตรงนี้ มีใครนอนอยู่ข้างใต้หรือเปล่า ลักษณะเหมือนมีคนมานอนอยู่แถวนี้นะพี่ๆ มีทั้ง เทียนหยดเทียน น้ำตาเทียนนะ น้ำตาเทียน โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่า ต้องมีคนมาพักแรมหรือว่ามานอนที่นี่แน่ๆเนาะ ที่ ก็คือเจอ ร่องรอยของการจุดไฟแล้วก็บริเวณข้างในเนี้ยเหมือนมีคนมา นอนอยู่ แล้วก็มีผ้าอยู่ตรงนั้นซึ่ง มันชัดเจนเลยว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราต้อง ระวังตัวแล้วแหละก็ต้องออกจากที่นี่ นะเผื่อเขายังวนเวียนอยู่ตรงนี้อยู่หรือว่าเขาจะไปอยู่ที่อื่นหรือว่าที่ไหนเราก็ไม่แน่ใจนะ คาดว่าเขาน่าจะไม่อยู่แถวนี้แล้ว กลับกันแล้วนะพี่ๆเพราะว่า ไม่ปลอดภัยแล้ว เจอแบบ ร่องรอยของเหมือนแบบ เหมือนมีคนอยู่ที่นี่อ่ะ ใครอ่ะ ทุกคนใครก็ไม่รู้เดินอยู่ตรงนี้ คือหน้าตาไม่คุ้นเลยอ่ะ มีคนเดินมาตรงนี้นะ ใครอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวไว้พี่ๆดู ว่าแล้วก็ต้องมีคนอยู่แถวนี้นะ มีคนเดินมาตรงนั้นจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าเป็นที่ของเขาหรือเปล่า ผู้ชายใส่กางเกงสีดำไม่ใส่เสื้อนะพี่ นี่นะ ไปตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะว่าเขาเป็นใคร พี่พอรู้จักไหมเพราะหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ใครอ่ะ
โอ้โห ตัวอย่างนั้นเพราะว่า
เขาเป็นใครอ่ะเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรามาเห็นพอดีพี่
เฮ้ย ผมเป็นใครวะไอ้หนู เฮ้ย
เขาเจอเรา
เป็นใคร เดี๋ยวมึงไม่ต้องหนี ข้าขอถามได้หน่อย
ถามอะไรค่ะ
เอ็งเจอคนชื่อจำปาบ้างไหม
คนชื่อจำปา
ใช่
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นผัวมันนะ
ผัวจำปา
เออข้าชื่อเพชร
อ๋อเจ้าชื่อเพชรที่เป็นผัวจำปา
เอ็งเจอบ้างไหมไม่ต้องถามเยอะเอ็งเจอบ้างไหมตอบมา
ข้าไม่เจอเลย
เอ็งโกหกข้าไหมเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหกเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่หรอ
ข้าเพิ่งจะมาอยู่เมื่อคืนนี้
เพิ่งมาอยู่เมื่อคืน
มาตามหาเมียข้าเนี่ยจำปาอยู่ไหนไม่รู้หนีออกไป
อ๋อจำปาหนีออกไปเจ้าก็เลยออกมาตามหา
เออ ใช่
ข้าไม่รู้เหมือนกันข้าไม่เจอข้าไม่เห็นเลย
เออ
แล้วทำไมจำปาถึงหนีออกมาล่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกเรื่องครอบครัวข้า
อ๋อได้ข้าไม่รู้ก็ได้
เราไม่เจอใช่ไหม
ข้าไม่เจอ
เฮ้ย เรามาทำอะไร
เจ้านอนอยู่ในนี้หรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
เราข้าแค่อยากรู้ข้ามาเห็นที่พักข้าไม่แน่ใจว่าเป็นที่พักใคร
เฮ้ย นี่เจ้าไปบอกใครหรือเปล่าวะ ฮะ
ข้าไม่ได้บอกใครเลย
เจ้าจะเอาเรื่องนี้บอกใครไหม
ไม่ได้บอกใคร
มีคนที่ไม่ชอบข้าอยู่ เจ้าจะเอาเรื่องนี้บอกใครบ้าง ฮะ
ข้าไม่ได้ไปบอกใครแล้วข้าไม่รู้จักใครทั้งนั้น ข้าแค่เดินมาแถวนี้แล้วมาเจอที่พักของเจ้าเฉย เดี๋ยวข้าก็จะกลับแล้วแหละข้าไม่รบกวนเจ้าแล้ว แต่เจ้าออกมาตามหาคอย
เจ้าโกหกข้าหรือเปล่า
อะไรนะ
เจ้าโกหกข้าหรือเปล่า
ขอ ข้าไม่ได้โกหกเจ้า งั้นข้าขอให้เจ้าเจอจำปานะถ้าเจ้าออกมาตามหาจำปา ข้าไม่รู้ว่าจำปาไปอยู่ไหน
จำปา อยู่กับคนที่เคยเป็นผัวเก่ามัน
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ข้าว่าเจ้ารู้นะ
ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จักใคร
ไม่รู้หรือไม่บอก
ข้าไม่รู้จริงๆแล้วข้าก็แค่มาเดินป่ามานั่งดูธรรมชาติ
ไม่รู้หรือไม่บอก เจ้าไม่รู้เจ้าไม่บอกข้า
ข้าไม่รู้ งั้นเดี๋ยวข้าขอตัวกลับก่อนนะข้าไม่รู้จักจริงๆไม่รู้จักใครทั้งนั้นพี่เรากลับดีกว่า สิก็ไม่ปลอดภัยละ ไป เขาชื่อเพชรเขาบอกว่าเขาเป็นคนรักของจำปานะหนูก็ไม่เคยเจอคนรักของจำปาเหมือนกันเดี๋ยว ขอตัวกลับเลยดีกว่าไม่อยู่ต่อแล้วเราก็ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักนิสัยเขาด้วยนะ
นมเนี่ย